สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการที่เคารพวาระครบรวมพลังวิทยากรกระบวนการสานสายใยรักแห่งครอบครัวเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดิฉันนางสาวเพ็ญลักษณ์นพพลกรังและคณะวิทยากรกระบวนการเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูกเป็นตัวแทนศูนย์สามวัยสานสายใยรักแห่งครอบครัวนกออกจังหวัดนครราชสีมาในพระอุปถัมภ์เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมาเมืองหญิงก้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนเล่าเรื่องราวคุณธรรมอันหลากหลายกระต่ายน้อยกตัญญูพร้อมหุ่นบรรยายขอเชิญท่านรับชมได้ณบัดนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลสลับไปด้วยเทือกเขาอันยาวเหยียดสลกหูลกตา ท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่น สายลมเย็นพัดโชยมา หมู่ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมอบอวล ยังมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ที่เฝ้าคอยปฏิบัติรับใช้แม่ผู้แก่ชราด้วยความสำนึกว่า ท่านเป็นผู้มีพระคุณอันสูงส่ง
ต๊อกต๊อกต๊อกฉันคือกระต่ายน้อย วันนี้ฉันจะออกไปเก็บผลไม้ในป่าลึกข้างหน้านู้นมาให้แม่ ในมือของฉันคือตะกร้า เอาละฉันพร้อมจะออกเดินทาง ฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่ในพงไพรไกลสุดตา และเห็นนกบนฟ้าในทารามีปลาปู แก้งกวางกำลังเดินมองแล้วเพลินได้ความรู้ เชิญสิ ขอเชิญมาดู พวกเราอยู่ในพงไพร ต๊อกต๊อกต๊อกโอ้โห ในป่าแห่งนี้ ซึ่งมีผักผลไม้มากจริงๆ โอ้โห ส้มโอ เก็บใส่ตะกร้าดีกว่า เอ๊ะ ทางนี้มีดอกไม้ด้วย เก็บไปฝากแม่ดีกว่า โอ้ ทางนู้นมีแตงโมด้วย เก็บดีกว่า โอ้ ทางนู้นมีบึงน้ำด้วย แวะดื่มน้ำก่อนดีกว่า จะได้เก็บผักบุ้งด้วย
ในขณะเดียวกันก็มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินผ่านมา
ฮ่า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  ข้าคือพญาเหยี่ยว วันนี้หาอาหารไม่ได้เลย หิว หิว หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว เอ๊ะ อะไรอยู่ริมบึงนั่น ฮ่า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  นั่นมันเจ้ากระต่ายน้อยนี่นา ลาบปากแล้วสิเล่า วันนี้เจ้ากระต่ายน้อยจะเป็นอาหารอันโอชะของข้า ฮ่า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 
ในขณะนั้นเอง เจ้ากระต่ายน้อยก็รู้สึกผิดปกติ หันไปดูรอบๆตัวเอง แล้วรู้สึกตกใจ เห็นพญาเหยี่ยวบินตรงเข้ามา แล้วพญาเหยี่ยวก็โฉบเอาเจ้ากระต่ายน้อย บินสู่ท้องฟ้า บินจนมาถึงรังบนต้นไม้ใหญ่
ท่านพญาเหยี่ยวโปรดไว้ชีวิตเราด้วยเถิดอย่าทำร้ายเราเลย
ฮ่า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  เจ้าอย่ามาขอร้องข้า ยังไงข้าก็ไม่ไว้ชีวิตเจ้า มา มาให้ข้าฉีกเนื้อฉีกหนังเจ้าซะดีๆ
ท่านพญาเหยี่ยวท่านจะกินเราเป็นอาหารเราก็ยอมแต่เราขอเอาตะกร้าผลไม้ไปให้แม่เราเสียก่อน เพราะแม่แก่ชรามากแล้วไม่สามารถหาอาหารเองได้ป่านี้แม่คงจะหิวและรอการกลับไปของฉันอยู่ได้โปรดเถอะ แล้วเราจะกลับมาให้ท่านกินเป็นอาหารเราขอสัญญา
ฮ่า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 ก็ได้ ข้าจะพาเจ้าไปเอง รีบขึ้นมาบนหลังข้า
กระต่ายน้อยแสนดีใจ รีบขึ้นไปบนหลังพญาเหยี่ยว แล้วพญาเหยี่ยวก็โผบินขึ้นสู่ท้องฟ้า มุ่งหน้าสู่บ้านของกระต่ายน้อยทันที ในระหว่างทางกระต่ายน้อยรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ต้องเศร้าใจ เพราะต่อจากนี้แม่ก็คงลำบาก ไม่มีใครดูแล น้ำใสๆได้ไหลออกจากดวงตา ดวงน้อยๆอีกครั้งหนึ่ง จนพญาเหยี่ยวบินมาถึงบ้านของกระต่ายน้อย
เอาล่ะ ลงจากหลังข้าได้แล้ว ไหนล่ะ แม่ของเจ้า
แม่จ๋าลูกกลับมาแล้ว
เฮ้อ เฮ้อ กลับมาแล้วเหรอลูกแม่ เอานั่น ลูกพาใครมาด้วยล่ะ แล้วลูกร้องไห้ทำไม
แม่จ๋าลูกคิดถึงแม่จัง นี่คือตะกร้าผลไม้ ลูกนำมาให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย แม่จ๋า ต่อจากนี้ไป ลูกคงไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณของแม่อีกแล้ว เพราะลูกต้องกลับไปเป็นอาหารของพญาเหยี่ยว แม่จ๋า
ฮะ ฮะ ไม่นะ แม่ไม่ให้เจ้าไป ไม่นะ ไม่
แม่จ๋าลูกรักแม่เหนือสิ่งใด รักแม่ด้วยดวงใจของลูก รักแม่ตลอดทุกวินาที ชาติหน้ามีขอเกิดเป็นลูกแม่เอ๋ย แม่จ๋า ลูกลาก่อน
<laughs> เอาละเอาละข้าจะไม่กินเจ้าแล้ว เจ้ากระต่ายน้อย ข้าเห็นความกตัญญูของเจ้า ที่มีต่อแม่เจ้า กระต่ายน้อย เจ้าเป็นอิสระแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะ
แม่จ๋า หนูได้กลับมาดูแลแม่แล้วจ้า
แล้วกระต่ายน้อยก็ได้โผมากอดแม่ด้วยความรักและความกตัญญู จากนั้นเป็นต้นมา ครอบครัวของกระต่ายน้อยก็อยู่อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้กตัญญูกตเวที ภัยอันตรายใดๆก็ทำร้ายบุคคลนั้นไม่ได้ ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า นิมิตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายแห่งความดี ขอบพระคุณค่ะ